ครับผมน้องอ้อมด้วยครับ น้องอ้อมผมปลดให้เด้อครับเด้อท่านใดที่จะปลดก็ ปลดแล้วครับปลดเรียบร้อยแล้วครับผมลบเก้าครับ ขอบคุณมากครับผม ไม่สบายพักผ่อนเยอะๆใส่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยครับผมใส่พักผ่อนเด้อครับ อ่ะพี่โจงมาตัวไหนแม่พี่โจงสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับผม ตาผมเริ่มจะปิดแล้วครับผมขอบคุณทุกทุกท่านเด้อครับขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำขอบคุณจากใจ ผู้ชายดวงน้อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ อ่าแอนพลมาแล้วครับสวัสดีครับแอนพลครับผม มาก็ใส่ไปแจให้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ฝนตกไหมคะ
พี่ยุทธสวัสดีครับผม ผมขออนุญาตนอนก่อนเด้อครับพรุ่งนี้ทำงานแต่เช้านะครับ ก็ขอบคุณท่านทุกท่านที่สละเวลามาให้กำลังใจนะครับผมรอบดึกนะครับขอบคุณมากครับ ปอล็อกแมวเข้ามาครับปอล็อกแมวครับสวัสดีครับปอล็อกแมวสวัสดีครับผม